ละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามีบอกเลยว่าออกอากาศไปแค่ สอง ตอนเท่านั้น แต่ว่ากระแสปังมากๆทั้งในไทยและที่จีนด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าผู้จัดของเราเนี่ยยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวตอนนี้ต่อสายวิดีโอคอลถึงพี่แอนแล้ว พี่แอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แอนก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีก่อนเลยนะคะ ออกอากาศไปแค่ สอง ตอนบอกว่าติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบรัวๆเลยเรตติ้งก็ขึ้นดีด้วย
โห ดีใจค่ะ คนทำงานก็หายเหนื่อยนิดนึง <laughs> แต่ก็ต้องลุ้นลุ้นไปทุกตอนนะคะ
<laughs> อย่างที่
แต่แอนก็ดีใจนะคะที่สองตอนแบบทุกคนแบบให้ความเอ็นดูกับตัวละครของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอย่างที่ทราบกันว่าละครเรื่องนี้เนี่ย on air ไปพร้อมกับที่จีนด้วยใช่ไหมคะ กระแสของแฟนคลับละครที่จีนเป็นยังไงบ้างคะพี่แอนขา
ใช่ค่ะ ก็จากเท่าที่มีเพื่อนคนจีนที่อยู่ที่นั่นเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าดีมาก แล้วเขาก็พยายามที่จะแบบอัปเดตว่าตอนนี้ไปกี่วิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในภาษาจีนที่คนคอมเมนต์นะคอมเมนต์อะไรบ้างเขาก็มาแปลให้แอนฟังอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
อืม อาแล้วบอกว่าฉากเมื่อคืนนี้ค่ะพี่แอนได้เห็นทั้งหมากแล้วก็มิวในชุดนักเรียนแต่หลายๆคนก็ชมว่าแหมชุดมัธยมใส่แล้วยังดูโอเคอยู่เลยตอนถ่ายทำนี่เป็นยังไงบ้างคะทั้งสองคนเขาเขินกันบ้างหรือเปล่าคะพี่พี่แอนขา
อ่า <laughs> แอนว่ามิวอ่ะเขาไม่เขินหรอกแต่หมากอ่ะดูแบบดูดูขัดขัดดูแบบว่ายังไม่สบายตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาคงอายอ่ะที่แบบว่าเหมือนแบบเด็กโคงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกตัวเองว่าแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆพวกเรามองว่ามันน่ารักดีนะเสียดายถ้าเกิดสามารถไถหัวได้สั้นกว่านี้จะแซ่บมากเลย
<laughs> อา อืม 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 <laughs> แต่หนุ่มหมากอาจจะไม่ยอมก็ได้นะคะ
<laughs>
<laughs> เอามาถึงพวก
ยอมค่ะแต่บังเอิญมันติดธุระอะไรบางอย่างก็เลยไม่ได้ตัดค่ะ
เหรอคะพี่แอน อ๋อ โอ้เสียดายเอามาพูดถึงฉากเมื่อคืนกันบ้างดีกว่าค่ะพี่แอนมีฉากที่มีความน่ารักของทั้งคู่ฉากที่เมยอ่ามาเอาคืนนี้ค่ะโทษทีฉากที่คืนนี้ที่เราได้เห็นกันที่เราจะได้เห็นกันเป็นฉากที่เมยจะแบบแอบปล้ำ
ค่ะ เสียดาย ค่ะ ค่ะ
<laughs> เทียตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะฉากนี้
<laughs> เอ่อฉากนี้ถ่ายกันเกือบครึ่งวันนะฉากเดียวเลยอะคือใช้เวลามากแล้วก็มันมีรายละเอียดของมันเดี๋ยวรอดูแล้วกันไอ้ว่าคนดูคงได้ดูจุใจอันนี้แค่แบบเป็นบิกินเขาเรียกนะเป็นแบบเพิ่งเริ่มต้นนะคะสำหรับปฏิบัติการของของเมยเมยเขายังมีอีกหลายไม้ที่เขาจะมางัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ที่ที่จะได้ได้เทียนมาเป็นคู่ครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืม
แต่ก็วันนี้ก็ไม่บอกดีกว่าว่านางทำอะไรเดี๋ยวรอรอดูเองแต่ว่า
เฮ้ย
<laughs> วันนี้ครบรถแล้วก็จะมีในเรื่องของความรู้สึกของฝั่งผู้ชายแล้วเมื่อวานเนี่ยเราเล่าฝั่งผู้หญิงว่าว่าคนจะเข้าใจหัวอกผู้หญิงอย่างเมยแล้วทำไมถึงรักเขา
อา ค่ะ อ
แต่วันืนี้จะมาดูความรู้สึกฝั่งผู้ชายว่าเอ่อการถูกบอกรักหรือถูกแอบรักโดยที่ตัวเองไม่ตั้งตัวตัวเองจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ยังไงและที่สำคัญคนคนนั้นเป็นน้องด้วย
ม อืม อืม
ทำให้น้องเลิกคิดอะไรอย่างนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยคือก็คือจะมาดูฝั่งหมากวันนี้ค่ะ
ฝั่งค่ะ อืม อาคือมีฝั่งของความน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้ว มีฝั่งของความ drama กันบ้างดีกว่าค่ะญาดากับพลเดชก็คือก้อยแล้วก็คุณนัทนั่นเอง เขาบอกว่ามีอะไรที่สองคนแบบคาแรกเตอร์เวลาแบบเขาอยู่ด้วยกันมันมีแบบกระแสที่มันแบบค่อนข้างรุนแรงมากเลยทีเดียวพี่แอนพูดถึงสองคนนี้หน่อยค่ะ
อ๋อ คือสองคนเนี่ยค่ะเขาเขาเป็นตัวต้นเหตุทำให้พระกับนางต้องต้อง
อืม
หันเหกับชีวิตเหมือนว่าต้องเกิดเหตุสิ่งนี้ขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็พลเดชเขาจะมี background หรือมีชีวิตของเขาที่ค่อนข้างที่จะน่าขนลุกสำหรับคนอื่นอ่ะคือถ้าผู้ชายคนนี้ดูเป็นแบบโอ้กระจอกมากอะไรเงี้ยทำอะไรไม่ได้เลยไม่มีไม่มีอะไรเลยมันก็ไม่น่ากลัวสำหรับพระเอกที่จะต้องมาแต่งงานหนีหนีหนีอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวพลเดชเราเลยต้องเซตให้เขาค่อนข้างที่จริงจริงเป็นคนจริงแล้วน่ากลัวจริง
อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วยาดาเองก็เป็นเหยื่อว่าทำไมถึงทนอยู่กับสิ่งนี้ไม่ได้ทำไมถึงต้องไปหาน้ำหล่อเลี้ยงในใจกับกับเทียน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมันเป็นผลพวงต่อเนื่องกันไปแอนว่าสองคนเนี้ยจะเป็นตัวที่มา balance น้ำหนักบางทีเรากำลังกุ๊กกิ๊กอยู่ก็อาจจะมาดึงให้มันดูแบบดราม่าบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งกันคู่กันไปแบบเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม แต่บอกว่าหนึ่งในกระแสที่คนชื่นชมมากๆก็คือความหล่อของน้องหมากนั่นเองค่ะ แต่ว่าได้ยินมาว่าพี่แอนเนี่ยสั่งกำชับให้หมากลดน้ำหนักขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่แอนขา
<laughs> คือหมากจริงๆเขาก็ไม่ได้อ้วนอะไรนะคะเพียงแต่ว่าเขาเป็นเด็กทรงกลมๆอะค่ะหมายความว่าจมูกกลมๆปากตุยๆเหมือนว่าเหมือนเหมือนปลาทองแก้มตุยๆอะไรอย่างเงี้ยแขนขามีเนื้อยุยๆอะไรเลยเราก็เลยบอกเฮ้ยหมากถ้าหมากลีนกว่าปกติหน่อยอะแอนว่าหมากจะแซ่บมากเลยอะไรเงี้ย
อา <chuckles> อา <chuckles> อืม อืม
ก็เลยขอเขาว่าก่อนละครเปิดพี่ขอเอาลงสักหกโลได้ไหมก็ให้เวลาเขาหกโลเขาก็ทำได้นะคะวัน fitting นี่เขาหล่อแบบหล่อเราเดินมานี่เราแบบหัวใจเต้นเลยอะแบบใช่เลยอะเป็นเทียนในฝันของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ อืม อื ม
ค่ะ
วันนี้ก็เลยได้เห็นหนุ่มหมากแบบว่าในลุคที่แบบหล่อมากๆหล่อสุดๆไปเลยทีเดียวนะคะเขาบอกว่า
คือก็หล่อนะแต่เขาอาจจะแบบไม่ใช่แบบในเรื่องเขาไม่ได้เป็นองค์ชายอะไรไงนึกออกปะเขาก็ใส่แค่แบบชุดเสือเชิ้ตอะไรปกติแต่ถามว่าแอนก็ว่าก็น่ามองสำหรับเป็นมนุษย์ชาวบ้านธรรมดาหรือคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
เออ อ้อ ใช่ <chuckles> อันนี้คือนั่งดูอยู่ค่ะ ก็เลยรู้สึกแบบอืมหล่อจริงๆ
อ๋อ
พี่แอนค่ะให้พี่แอนฝากถึงละครเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีตัวละครเยอะมาก และยังมีบางตัวที่ยังไม่ได้ออกมาด้วยใช่ไหมคะพี่แอนขา หรือมีออกหมดแล้วอา
มีบางตัวยังไม่ได้ออกค่ะบางตัวก็จะรับเชิญมาซึ่งวันนี้จะเป็นวันอย่างที่แอนบอกก็มาดูในเรื่องของจะเข้าไปแตะเรื่องความรู้สึกของตัวละครหนักขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังคงมีความน่ารักอยู่ตลอดเวลาเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่ามันเริ่มมีพัฒนาการอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนดูต่อเนื่องนะคะวันนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ
เฮ้ย วันนี้ต้องขอบคุณพี่แอนพี่แอนมากๆเลยนะคะ
ไม่ได้เลย
ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ขอบคุณค่ะจอย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ